สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม นี่ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ โดนแล้วบ่ค่อยได้อัดคลิปอันยังให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ วันนี้ก็สิมารีวิวครืนดักนกให้เบิ่งแล้วครับ ครืนดักนกเขาใหญ่ คือลุงพนธ์ก็เฮ็ดจากเอ็นก็เป็นเอ็น 8 ปอนด์ครับ 0.3 มม. เป็นเอ็นเฮ็ดสำหรับเฮ็ดครืนดักนกโดยเฉพาะครับ ตะกี้ก็เฮ็ดแต่สีน้ำตาลอย่างเดียว ซุมื้อมีสีเขียวนำเด้อพี่น้อง สีเขียว สีเขียวเวลาใส่กับหญ้ามันก็พรางตาได้ดีครับ แต่สีน้ำตาลใส่ก็พรางดีอยู่ครับ หลักครืนก็เป็นหลักสแตนเลส ลุงพนธ์สิเฮ็ดยาว 7 เซนครับผม ยาวไว้ เวลาปักกับหญ้ามันสิได้โผล่ สิได้ใส่ได้ล่ะครับผม คันสั้นหลายใส่กับหญ้าก็ใส่ยาก ใส่บ่ได้ เห็นบ่โผล่ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับผม ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ส่วนหลายลุงพนธ์เฮ็ดไว้เป็นครืน 25 หลัก ถ้าพี่น้องอยากได้จักหลักจักหลักก็สั่งเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวสิเอาพี่น้องเบิ่ง ไปละ ครืนก็ขนาดวงก็ 2 นิ้วแล้วครับ 5 เซน เอ็นก็เอ็น เอ็นย้อมสีน้ำตาลครับ ห่วงเป็นห่วงสแตนเลส สแตนเลสแข็งครับ ขนาด 0.3 มม. หลักนี่ก็หลักสแตนเลส ตัดยาว 7 เซน สแตนเลสแข็ง ช่วงนี้ลุงพลบ่ได้ออกต่อนกหรอกครับผมเฮ็ดแต่ครืนเพาะนกเฮ็ดครืนเฮ็ดเชือกผูกขา แล้วแต่ลูกค้าสั่งมาเฮ็ดได้แต่งานน้อยๆครับงานกองผ้างานพะเนียดเฮ็ดบ่ได้ครับผมเพราะว่า ยากเลี้ยงหลาน ประกอบกับบ้านก็เป็นบ้านทาวน์โฮม เฮ็ดบ่ได้เลยข้างๆรบกวนบ้านข้างๆครับ เป็นทาวน์โฮม เฮ็ดได้ก็ยังเก่งก็เฮ็ดครืนเฮ็ดเชือกผูกขานกหมู่นี่แหละครับผม รุ่นเก่าๆของลุงพลก็มีแต่สีน้ำตาลอย่างเดียวจั่งซี้แหละครับ มาชุดหลังนี่มาเฮ็ดสีเขียวนำเห็นพอดีมีลูกค้าถามหาหลาย เฮ็ดสีเขียว สีเขียวนี่บ่ได้ย้อมครับมันมาจั่งซี้เลยมาสีเขียว แต่ว่าสีน้ำตาลนี่ต้องมาย้อมเอา มักสีใดก็ สั่งสีนั้นนะครับพี่น้อง แล้วแต่ความมักของแต่ละคนแต่ว่าสีน้ำตาลนี่มันใส่ ได้ทั้งหญ้าทั้งดิน คันเป็นสีเขียวนี่ใส่กับดินนี่โอ้ยแนมเห็นชัดคัก สายลีดก็ ขนาดเบอร์อิหยังก็ 0.4 ขนาด 0.1 มม.ครับ ทั้งสอง คนเฮ็ดไว้เรื่อยๆมื้อนี้ก็มีส่ง7ชุด แถวนี้ละภาคอีสานเฮาเนี่ยครับอุดรยโส ร้อยเอ็ด อุบลพวกนี้ล่ะแล้วก็ลงภาคใต้2หัวครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง <coughs> คนสิให้เบิ่งห่วง ห่วงสแตนเลส ห่วงน้อย กันดูดมือนี่ก็หาบ่เห็นล่ะพี่น้อง น้อยคัก แต่หลุดมือก็ หายากขนาดใส่แว่นก็ยังบ่ค่อยเห็น <laughs> สายตาผู้เฒ่า น้อยคักครับนี่ ห่วงสแตนเลส บ่ซูมให้เลยพี่น้อง ใส่ละกล้องอยู่ซื่อใด บ่ซูมบ่เซิมเลยมันต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งสิซูม ห่วงน้อยครับห่วงสแตนเลส สำหรับห่วงนี่แฮ่งน้อยเท่าใดแฮ่งติดนกอยู่ดีครับเพราะมันบีบมันรัดดี ประเภทของฮังเก็บคืนก็มีอยู่สองอย่างพี่น้อง มันสิเป็นอันนี้ อันนี้เฮ็ดจากท่อ HDPE ก็ใช้ได้คือกันล่ะครับ บ่แตกต่างกัน ต่างกันอยู่ในความ คือความสวยงามครับผม อีกอย่างก็เป็น แบบถักเป็นรังหนอน ใส่เอ็นถักเป็นรังหนอน ส่วนขอบมันนี่ก็เป็นสแตนเลสครับ พันด้วยเอ็นอีกเทื่อหนึ่งครับ มีอยู่สองแบบ ราคาก็ต่างกันครับ เพราะว่าตัวนี้มันเฮ็ดยากครับ ใช้เวลา ตัวหนึ่งตัวหนึ่งใช้เวลาพอสมควร ต่างกัน 50 บาทครับพี่น้อง 25 หลัก 25 หลัก ถ้าเป็นรังเก็บคืนแบบธรรมดาแบบใส่ท่อ HDPE นี่ก็อยู่ที่ราคา 350 บาทรวมส่งนะครับผม ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มไปอีก 30 บาทครับ ครืนหมานลุงพนธ์ บ่ต้องห่วงครับ ขอให้เดินผ่าน ถ้าเดินผ่านนี่บ่มีพลาด ซังใต้ซุ่มลงมาแล้วบ่ย่างเข้าหาบ่วงนี่พี่น้อง คันย่างผ่านนี่บ่มีพลาดครับผม นี่ อีกอย่างก็เป็นสีเขียว อันนี้สีเขียว มักสีใดก็สั่งสีนั่นพี่น้อง ตะกั่วมีให้พร้อมไปฮอดใส่ได้เลยครับผม ตะกั่วนี่ก็ 80 กรัมครับ บ่ต้องย้านว่านกสิพาไปไกล 80 กรัม มีอันใดอีกล่ะ ครับ เชือกผูกขานกครับ พี่น้องท่านใดอยากได้เชือกผูกขานกไปใช้ก็ ลุงพนธ์ก็เฮ็ดอยู่ สั่งเข้ามาได้ครับ มักเส้นหน้า หรือว่ามักทั้งเส้น หรือจั่งใดก็สั่งเข้ามา ลุงพนธ์ก็เฮ็ดไว้เรื่อยๆล่ะครับ ใส่ของเจ้าของนำ เพราะว่าลูกนกก็ออกมาเรื่อยๆ นกขึ้นชาน เชือกผูกขา แต่ก่อนมันก็ ลุงพนธ์ก็เฮ็ด มันมีอยู่สองแบบ ถ้าแบบมัด มัดถักนี่มันสิเป็นลายงามล่ะพี่น้อง เล่นสีสันก็ได้ แต่เว้าถึงการใช้สอย ประโยชน์การใช้สอยนี่ ผมว่าแบบสานจั่งซี้ดีกว่าครับ มันสิอ่อน อันนี้แข็งครับ บาดขานก ตัวนี้อ่อน อ่อนนิ่ม นี่แข็ง ใส่แล้วบาดขานก คันนกตัวใดดิ้นๆนี่ โอ้ ขาบาด ขาบวมแดง ใช้มาหลายแบบแล้วครับผม แบบนี้ดีที่สุด แบบสานเอานี่ ลังเก็บครืน พี่น้องท่านใดอยากได้ลังเก็บครืนก็สั่งเข้ามาได้คือกันครับ จากสแตนเลสอย่างดีแล้วครับ สวยงาม โดนๆก็ได้คลิปพี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่ง อันใดล่ะ เว้าบ่ทันเบิดมีหยังเนาะ ก็น่าสิครบถ้วนกระบวนความแล้วนะ พี่น้อง FC ที่อยากได้ไปใช้ไปสอย ก็โทรติดต่อเข้ามาถามได้ครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่ครับ อยากได้จักหลักจักหลักสั่งได้ละครับผม แม้กระทั่งความกว้างของห่วงนะครับผม มักขนาดใดขนาดใดสั่งมาได้ครับ แล้วก็การมัดสายเมนถนัดขวาถนัดซ้าย บอกได้ครับ แล้วก็ระยะห่างของห่วงครืนนี่ ตัวความยาวของเส้นเมนนี่ ระยะห่างมันนี่ มักส่ำใดก็แจ้งเข้ามาได้ครับ เฮ็ดตามใจลูกค้าครับผม แก้ไขให้ได้เบิด ครับผม สำหรับคลิปนี้ลุงพนก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง นำครืนมารีวิวให้เบิ่งครับ ครืนหมานลุงพน ที่ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปสอยก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทั้งเบิดเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม โชคดีมีเงินใช้ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ